ลุ้นให้น้องไปต่อนะคะ ให้100สมัยเลยนะคะพ่อแม่แม่จ๋านะคะแอดย่าอยู่หน้าจอย่ายังตื่นเต้นกับแม่แม่ FC นะคะ ผมอยู่มีนบุรีติดตามน้องต้นข้าวทุกวันนะคะ66สมัยแล้วค่ะแอดย่าใช่นะคะเนาะมุกดาหารนะคะแอดย่าก็อยู่อยุธยาจ้านะคะมุกดาหารแอดย่าไปบ่อยเลยนะคะ สมัยก่อนแอดย่าไปไปกลับๆนะคะ3ปีนะคะ มุกดาหารสกลนครนะคะคำว่า FC นี่แหละค่ะ FC นะคะเรานะคะ ก็อยากเห็นเอามืดๆนะคะ เห็นหน้าแอดย่านะ เดี๋ยวแอดย่ารออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ <laughs> ค่ะ อยู่ชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พลาดเลยนะคะ ลองฟังเพลงจื่อบ่อนะคะ รอค่ะ ค่ะใช่นะคะ วันนี้พลาดไม่ได้ดูเลยนะคะ คุณภารดา ไม่พลาดหรอกรออยู่แอดย่าก็รอเขายังไม่ปล่อยนะคะ ต้นฉบับนะคะอ๋อค่ะ ไม่ได้ค่ะมันติดรินะคะในแอดย่าใจเย็นๆใจเย็นๆ FC นะคะใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะ รอน้องก่อนเราฟัง นะคะลูกสาวแห่งชาติคนเดียวนะคะ <laughs> เห็นไหมเวลาแอดย่าไปนะมีศิลปินท่านอื่นนะคะ ลูกสาวแห่งชาติออกนะคะ เราก็ตามลูกสาวแห่งชาติออกค่ะ ฝากขอบคุณครูผู้สนับสนุนด้วยนะคะค่ะคุณอำนาจใช่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องต้นข้าวค่ะ ดูซ้ำ จริงๆ วิญญาณจริงๆอะไรนะคะ จิตวิญญาณจริงๆ ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามาแอดย่าจะเปิดเป็น100รอบเลยนะจ๊ะ <laughs> คุณวิโรจน์ไม่ต้องห่วงครับน้องถึง100สมัยค่ะ คุณฟ้าลดาค่ะวันนี้น้องนะคะ ต้นข้าวค่ะ <laughs> สาวเมืองกาญใช่นะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะแม่ๆนะคะ เราสวกันแล้วอย่าใจร้อน <laughs> เน้นมากคำว่าสวนะคะ <laughs> อย่าใจร้อนค่ะ น้องหยุดได้นะคะ น้องหมุนได้10,000เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนต้นข้าว5,000ใช่ไหม <laughs> พอแม่บอกว่าทำไมไม่หมุนแรงๆนะคะ <laughs> ตอนนี้เป็นต้นข้าวหมื่นแล้วนะคะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ FC จ๋าใจเย็นๆนะคะ รอก่อนนะคะ รอก่อนรอก่อนแอดย่าดูอยู่นี่นะคะ ถ้าเขาปล่อยมาแอดย่าจะปล่อยปุ๊บเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสวเราใจเย็นๆนะคะ <laughs> ค่ะคุณวิค่ะรออยู่ครับบุรีรัมย์ครับนะคะได้อีกอะไรเก็บได้50,000ใช่ไหมอ๋อหมุนได้10,000ค่ะคุณวิโรจน์นะคะวันนี้ความสุขชนะค่ะแอดย่าใช่ค่ะ คุณบุญเพ็งขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะคุณวิโรจน์ทุกท่านทุกคนนะคะที่ส่งข่าวนะคะดูหน้าคนตื่นเต้นนะคะ เราก็จะตื่นเต้นนะคะแอดย่าก็นะคะแอดย่าอยู่ไกลน้องนะคะจือบอแปลว่าอะไรจำก่อนนะเจ้า <laughs> สวัสดีค่ะคุณจักรีนะคะ จือบอก็จำก่อนนะเจ้าบ้านแอดย่านะคะใฝ่ฟังคำเหนือวันละคำนะคะจำบอนะคะจำก็เจ้านะคะลืมละกาอย่างเอี้ยนะคะจือบอก็คือจำก่ออีนะคะจำบอนะคะ จือบอก็คือจำบอนะคะ <laughs> จือบอก็คือจำบอนะคะหรือว่าไงนะคะเรามาฟังค่ะแต่ละภาษาสิคะนะคะแต่ละภาษาพูดเหมือนกันไหมเอ่ยจือบอนะคะจำกอยนะคะเปิ่นกำลังจะให้ค่ะอย่างก็ว่าใดก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะอ๋อ เป็นกำลังใจให้ตลอดถึงค่ะร้อยสมัยใช่ค่ะ ไม่อะไรนะไม่เลือกศิลปินค่ะจะเลือกเสียงขนาดนี้คุณวิรัตไม่เลือกอะไรนะศิลอะไรนะคะเดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะค่ะคุณจักรีนะคะ ค่ะจือบ่อนะคะ ใช่ไหมแอดย่าไม่อ่านผิดนะแปลว่าอะไรนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเข้ามาคนไหนยังไม่กดไลค์กดติดตามช่องแอดย่านะคะช่องแห่งความสุขนะคะ <laughs> ช่องแห่งความสุขยังไม่มานะคะแม่แม่ FC แอดย่าดูอยู่นะคะเฝ้าอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะปล่อยตอนไหนนะคะปล่อยมันเต็มๆเลยนะเนี่ยค่ะเราได้ชมนะคะยังไม่มาค่ะ ยังไม่มานะคะยังไม่มานะคะ รอใจเย็นๆนะคะ ที่ไม่มาก็คงรอนะคะเนาะจือบอจือบอก็จำบอใจก่อนะคะ จำละกาลืมละกาอย่างเงี้ยค่ะมีแต่แสดงความยินดีกับน้องอยู่นะคะเห็นไหมคะนี่ทางนี่ค่ะผมดูไลฟ์สดแล้วสบายใจใช่ไหมเอ่ย นะคะ บ้านที่มีทีวีนะคะเขาก็ดูทีวีนะคะเราไม่ดูทีวีก็รอดูหน้าจอกับแอดย่านะคะค่ะ มาลุ้นกันอีกสนุกสนานนะคะลุ้นนะคะ ผมยังไม่ดูไลฟ์สด ผมได้ดูไลฟ์สดแล้วสบายใจวะนะคะ ไม่เลือกศิลปินจะเลือกใครนะคะ เสียงดีขนาดนี้ใช่ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ รอรอรอนะคะ อย่าไปไหนนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ใช่ไหมเอ่ย นะคะค่ะคู่แข่งเหรอคะ คู่แข่งน้องค่ะ น่ากลัวที่สุดใช่ไหม โอ้ ใช่ไหมใช่ไหม ถ้าคู่แข่งน่ากลัวที่สุดเหรอคะ โอ้ยแอดย่าขอบคุณมากๆเลยทุกท่านทุกคนที่เข้ามากดไลค์ให้กับแอดย่าจันหอมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ใน YouTube เห็นแล้วครับใช่ไหม ค่ะน่ารักที่สุดเลยนะคะคุณอภิชาติคู่แข่งเนาะค่ะคุณวิรัตบอกว่าเมื่อก่อนชอบน้องค่ะค่ะใช่ค่ะ ชอบอยู่นะคะแอดย่าชอบอยู่นะคะรักแล้วรักเลยมันไม่เปลี่ยนนะคะ ชอบนะคะแอดย่าชอบนะคะน้องๆผู้มีความใฝ่ฝันนะคะชอบเหมือนกันค่ะ FC จ๋านะคะ แอดย่านะคะ ถ้าเรามีลูกมีหลานนะคะแบบนี้อะค่ะเราก็แบบภูมิใจอะค่ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋านะคะภูมิใจมากเลยนะคะดีใจที่สุดในสามโลกเลยนะคะแอดย่าภูมิใจนะคะ ไม่ว่าจะนะคะถ้าลูกหลานเราอะแบบนี้นะคะช่องนี้น้องไลฟ์สดเพลงอะไรนะคุณอภิชาติช่วงนี้น้องไลฟ์สดร้องเพลงค่ะไปครับใช่ค่ะ นักเรียน เด็กนักเรียนแต่ร้องได้สุดขนาดนี้ใช่ค่ะใช่นะคะ ค่ะคุณบนเพลงค่ะ ไม่มีทีวีใช่แอดย่าก็ไม่มีทีวีอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะคะแม่แม่ FC จ๋าขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์กดติดตามช่องแอดย่านะคะขอบคุณมากๆกราบงามๆเด้อจ้า ขอทุกคนมีความสุขนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณนิรัตน์ค่ะชอบน้องต้นข้าวค่ะเสียงดีค่ะใช่ย้อนสมัยใช่ค่ะ น้องน่ารักนะคะ น่ารักมากๆยิ่งไปเจอตัวจริงนะคะ กระจิ๊บริบนะคะ หน้าตาจิ้มลิ้มดูยังไงก็ไม่เบื่อดูสดได้เลยจ้ะตอนนี้ยังไม่มานะคะใน YouTube ยังไม่มาแอดย่าดูอยู่เดี๋ยวไปดูของคนอื่นก่อนที่อื่นมาไหมนะคะแอดย่าดูก่อนนะคะแอดย่าดูอันของ กลุ่มก่อนนะคะใครปล่อยมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ใครปล่อยมาหรือยังนะคะเนาะที่โน่นที่โน่นเดี๋ยวแอดย่า อันนี้ก่อนนะคะแต่เขาไปเอาจากโน่นมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแอดย่านะคะเปิดนะคะ FC จ๋านะคะดวลเพลงชิงทุนยังไม่มาแต่แอดย่าไปเอานั้นมานะคะนี่นะคะยังไม่มานะคะนี่แอดย่าเอามาแล้วค่ะ FC จ๋าแอดย่าไปเอามานะคะจากคนที่เขาปล่อยมานะคะ นี่นะคะ นะคะเดี๋ยวค่ะ เอามีไหนละ ใจเย็นๆนะคะ มีไหนละ มีไหนละเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน FC จ๋าเดี๋ยวก่อนแอดย่ายุ่งละ นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดย่าเสียงก็ดังหรือเขาอัดมาไม่ดัง แอดย่าปล่อยทำไมมันหายอ่ะ นะคะ มาแล้วแต่ไม่มีเสียง
โอ้ดีใจมาก
อันนี้อีกอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะคะยังไม่มาทำไมไม่มีเสียงอ่ะ นะคะแอดย่า อันไหนอันนี้ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาว
อันนี้อีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ทำไมไม่ดังอ่ะ ทำไมไม่ดัง FC จ๋าเดี๋ยวก่อนนะคะทำไมไม่ดังอ่ะ อันนี้เขาอัดมาเขาเอามาแต่มันไม่ดังนะเพิ่งมานี่นะ ทำไมเขาลืมมันเปิดเสียงก็คนที่เอามา ว่าน้องมาแล้วแต่ไม่มีเสียงนะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวแอดย่าไปดูของโน่นดีกว่านะคะไม่มีเสียงนะคะพ่อพ่อแม่แม่มันไม่มีเสียงนะคะเราไปเอามาจากกลุ่มนะคะไม่มีเสียงอะค่ะเดี๋ยวแอดย่าดูอีกทีหนึ่งนะคะไม่มีเสียงค่ะ FC เห็นไหมเราดี